มูริจิวาพบกับผมกับ S Anime Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี รี ไอ ดี Konosuba นะครับผม เริ่มต้นนะครับ วิธีนี้ ผมเอามาจากคนอื่นนะครับ วิธีแรกครับ เดี๋ยววิธีอื่นเดี๋ยวผมหาวิธีให้แล้วกันนะ วิธีแรกนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ อ่า โฟลเดอร์ไอโฟลเดอร์รวมนะครับ ที่มันมี เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วให้ทุกคนไปคลิกที่ตรงนี้ครับ เจ พี จุด ซี โอ เออ อันนี้ครับ เป็นไฟล์เกม ให้กดค้างเอาไว้ และให้ทุกคนทำการเปลี่ยนชื่อของอันนี้นะครับผม แล้วกดบันทึกครับ จากนั้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมลืมอย่างหนึ่งว่ะ ทุกคนนั่นหนึ่งนะทุกคนผมลืม ผมลืมอย่างหนึ่งว่าอย่าลืมว่าให้ทุกคน Copy ก่อนนะครับ Copy ไปก่อน ไม่ใช่ Copy อย่างนี้ Copy ชื่ออันนี้ครับ ชื่อกันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เอ่อแปลกๆอยู่นะว่าไฟล์ผมมันไม่ใช่ไฟล์นี้ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง ศูนย์ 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 สามตัว โอเค Copy อันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดบันทึกไปก่อนหรือ เอาแบบนี้ Copy เสร็จให้เหลือศูนย์ตัวเดียว แล้วก็กดบันทึกนะครับ ต่อไป ต่อไปวิธีต่อไปครับ อืม ผมขอทำแบบนี้นะหน้าจอแบบนี้ โอเค ต่อไปครับให้ทุกคนไปที่ ไปที่โฟลเดอร์อันนี้นะครับ ไปที่โฟลไม่ใช่โฟลเดอร์ดิ ไปที่ตั้งค่า ไปลบข้อมูลของเกมออกนะครับ ที่ App Store App App นี้นะครับ แล้วก็กดตัว กดตัวนี้ แล้วกดที่เก็บข้อมูล แล้วกดล้างนะครับ ล้างข้อมูล แล้วทุกคนจะได้ล้างข้อมูลของเกมนี้ไปเรียบร้อย ต่อจากนี้ให้ทุกคนไปที่หน้าเดิม หน้าหน้าที่เราทำการนั่นแหละครับ แล้วกดที่ Data เหมือนเดิม ให้ทุกคนไปเปลี่ยน ไปหาไปวางที่ที่ผมที่เราก๊อปเมื่อกี้ วางครับ วางทับ โอเค เป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนี้ เราเข้าเข้าเกมปกติ หรือบูตเกมปกตินะครับ แป๊บนึงนะทุกคน อ่า ผมขอใช้โปรแกรมมุดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค มุดแล้ว แล้วก็เข้าเกมครับ มาแล้วครับ เสียงจะไม่มีนิดหน่อยนะทุกคน นี่ครับ มันจะมีหน้าโหลดแบบนี้ขึ้นมาแปลว่าเรารีไอดีเรียบร้อยครับ เราก็กด ตัวนี้ นี่โหลดโหลดนะครับกำลังโหลดนะครับ รอแป๊บหนึ่ง Konosuba นะครับแป๊บหนึ่งมันมันมันแหลกนะครับ เพราะผมใช้น็อตในการ รีไอดี สำหรับใครที่รีไอดีครับ ควรสร้างรหัสด้วยนะครับ สร้าง ไอ ดี เผื่อไว้ นี่ครับ ก็จะเป็นหน้าหน้าเมนู แล้วก็เราก็กดข้ามไปครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าการโหลดนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เวลา ต้องรอเวลาแป๊บนึง Konosuba ครับ อ่า มันเป็นหน้าเมนูเล่นเกมแบบนี้ครับ ก็วิธีการรีไอดีนะ นี่ครับ มันจะ มันต้องไปโหลดแพทอันนั้นนะครับ กด skill ครับ ก็ ประมาณนี้ สำหรับคนที่ไม่อยากโหลดแพทเกม เพื่อเสียเวลานะครับ เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้วิธี ดี ไอ ดี เดี๋ยวผมดูว่ามันจะโหลดแพทอะไรอีกไหม อ่า ข้ามไปครับ Konosuba ครับ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องโหลด patch อะไรนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต้องโหลด patch อะไรแล้ว สรุปครับ ไม่ต้องโหลด patch อะไรนะครับ ให้เรากดเลย กดที่กาชาเลยนะครับ แบบว่าไม่ต้องโหลด patch อะไรอย่างอื่นนะ สำหรับคนที่อยากรีไอดีหาตัวดีๆนะครับ ส่วนตัวดีๆเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปต่อไปนะครับว่าสมมติเอาตัวอะไรดีตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เวลาสำหรับวิธี ดี ไอ ดี นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม